ลูกชิดคือลูกต๋าวไม่ใช่ลูกจาก ส่วนลูกจากไม่ใช่ลูกต๋าว แล้วก็ไม่ใช่ลูกชิด <laughs> ไม่งงก็ต้องงงละ เชื่อว่าทุกคนนะจะต้องเคยกินลูกชิดครับ แต่มีสักกี่คนในประเทศไทยครับ ที่จะเคยเห็นต้นของลูกชิด สงสัยเหมือนกันละสิ เดี๋ยววันนี้แม็กซ์สดจากสวนน่านจะพาไปบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วย ไปตามล่าหาลูกชิดหรือว่าต้นต๋าวครับ ซึ่งถือว่าเป็นไม้ดึกดำบรรพ์ไม่สามารถปลูกได้จะต้องขึ้นเองตามธรรมชาติและในป่าเขาเท่านั้น อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้แม็กเดินทางไปที่บ้านนาแลตำบลศิลาแลงอำเภอปัวจังหวัดน่านครับ จากแหล่งข้อมูลเนี่ยบอกว่าจังหวัดน่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีต้นต๋าวเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ จุดแรกที่ชาวบ้านเขาบอกนะครับว่ามีต้นต๋าวขึ้นอยู่เนี่ยมีอยู่ต้นเดียวด้วยนะ อยู่ด้านล่างหุบเขานี้ครับ เดินลงไปได้สักนิดนึงก็เห็นต้นต๋าวแล้วครับ ทุกคนถ้ามองแบบเผินๆเนี่ยเหมือนต้นมะพร้าวมากเลยครับ แต่ต้นที่เราเห็นเนี่ยยังไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ เนื่องจากเขามีขนาดที่เล็กมาก เลยต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งครับ ขึ้นเขาไปอีกไกลเลย และแล้วเราก็มาเจอต้นต๋าวต้นใหญ่ที่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วครับ นี่เลยคุณพ่อเจ้าถิ่นเขาก็ปีนเพื่อจะเก็บมาให้เราดูนะครับ แต่พ่อเขาบอกว่าน้องแม็กอยู่ไกลๆนะ ต้นต๋าวเนี่ยคันมากคันกว่าหมามุ้ยอีก ด้วยความสงสัยครับว่าต้นต๋าวคืออะไร เดี๋ยววันนี้แม็กจะหาข้อมูลมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้กันครับ ต๋าวนะครับเป็นไม้ป่าชนิดหนึ่งครับ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอาเรนกาพินนาตาชื่อแอบเก๋อยู่นะแก <laughs> ต้นต๋าวจัดอยู่ในวงตระกูลเดียวกับมะพร้าวหรือต้นตาลและต้นปาล์มครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในประเทศอินเดีย ต๋าวเนี่ยถือว่าเป็นพืชดึกดำบรรพ์นะครับ จะออกลูกเป็นทลายใหญ่ๆ มีผลเล็กๆ และทุกคนรู้ไหมครับ กว่าต้นต๋าวจะออกลูกให้เรารับประทานกันเนี่ยต้องใช้เวลาถึง 10 ปีเลยครับ และต้นต๋าวไม่สามารถปลูกได้นะครับ เขาจะต้องขึ้นเองตามธรรมชาติ และในป่าดิบชื้นเท่านั้น ในประเทศไทยจะพบต้นต๋าวได้มากที่สุดบริเวณดินร่วนตามเชิงเขาที่อากาศชุ่มชื้น ในเขตภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดน่านนี่แหละครับ ซึ่งในสมัยก่อนนะครับ ชาวเขาเขาจะเดินข้ามป่าข้ามเขานะครับ ไปหลายวันเลยเพื่อจะไปเก็บลูกต๋าวเอาออกมาขายให้เราได้กินกันครับ ต๋าวเนี่ยเขามีน้ำยางด้วยนะครับ ถ้าถูกผิวหนังเนี่ยจะทำให้คันครับ เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยจึงต้องสวมใส่เสื้อแขนยาวหรือใส่ถุงมือให้มิดชิดครับ ไม่อย่างนั้นนะคันคะเยอยิ่งกว่าหมามุ้ยครับ ดูทุกคน กว่าจะได้แต่ละถุงนะ นี่ คือเดินแค่ตรงเขานี่ก็เหนื่อยแล้วนะฮะ แล้วก็มันจะขึ้นอยู่ตามพื้นที่ลาดชันนะฮะ บริเวณเขา ลักษณะต้นเขาจะเหมือนคล้ายๆเหมือนต้นมะพร้าวเลยนะ แต่ลูกของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับลูกหมากเนาะ จะคล้ายๆกับลูกหมากลูกอะไรอย่างนี้นะเนี่ยทุกคนดูดิ ต้นนี่เหมือนต้นมะพร้าวเลยครับ แยกไม่ออกเหมือนกันนะ เนี่ยละคันมากนะทุกคน เราไม่สามารถไปแบบ แล้วทางดูทาง ต้องเป็นคนชำนาญจริงๆไม่งั้น คือเรากลัวมันลื่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวลงเขาไปนู่นเลยนะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอให้พ่อเขาตัดแล้วเอามาให้เราดู ได้ต๋าวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำลูกชิดกันครับ ได้ลูกต๋าวมาแล้วนะครับ พ่อเขาก็จะมาตัดบริเวณหัวออกครับ ขั้นตอนนี้พ่อบอกอย่าเข้ามาใกล้เลยนะคันขนาดนัก
นั่นหันเข้าแกเป็นเนี่ยดำให้อัดยังนี่โดนมาได้เลยเด่นแต่นี่ห้ามรูปรูปละคันชนิดที่ว่าหมามุยนี่น่องมัน
<laughs> ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้ยังเคยเห็นหรือเคยกินกันหรือเปล่านะ เอาจริงๆเรากินกันมาตั้งแต่เด็กๆเนาะใส่น้ำแข็งใสใส่ในไอติมอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยเห็นลูกของมันนะเราไปทำอะไรต่อครับ
เอาไปต้ม
เอาไปต้ม
พอแล้วค่ะแล้ว
ต้มอย่าง
เอาไปต้ม ต้มประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงประมาณ
ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบสอง
ชั่วโมงหนึ่ง ถ้าเราไม่ต้มได้ไหม
ประมาณชั่วโมง บ่ได้มันบ่ออก
บ่ต้มถ้ามัน
ไม่ได้
เวลาเรา
สู้บ่ไหวเนี่ยคันนี่กัน
หนีบมันบ่ออก
อ๋อ
มันจะสู้ไม่ได้เพราะว่ามันคันไง
ต้องอย่างนี้ ต้มอย่างนี้สักประมาณ1 ชั่วโมงนะทุกคนนะ อ๋อ มันมียางนี่ไงเนาะ
มียางคัน
โอเค เดี๋ยวมาดู นี่ที่แม่เขา
ทำ
ต้มเสร็จแล้ว
แบบนี้
ถ้าเขาบ่บีบลงด้วยน้ำนี่มันจะแรงไง
ครับ
ไม่ใช่มัน
มันจะแลแปลว่าอะไร
มันจะสี
<laughs> เฮ้ย
สี
บักขาวไง
นี่ไง ทุกคน
มันจะสีบักขาวไงถ้าบักพานน้ำนั่น
น่ะ
อ๋อ
มันที่ว่าเขาเชื่อมไปที่มันสีดำๆนั่นมันคือว่ามาเอาไปจะไปแจกเกลือแจกน้ำเกลือคำหน่อย
เนี่ยคือสีดำเนี่ยเกลือ
ถ้าคนที่ว่าไปขายเนี่ยไร
แม่คือสีดำ
พันเนี่ยต้องเอาน้ำเกลือ
ขอลองชิมหน่อยได้ไหมแม่
ล่าง
อย่างนี้ลองชิมได้ไหมครับ
ชิมได้ค่ะ
ชิมได้นะ มาทุกคน
ลุกแล้ว
ลูกจากหรือลูกชิดนะเขาเรียกลูกชิด
จ้ะ
อันนี้ต้องลูกชิดเนาะนะฮะ หรือว่าลูกของมาต๋าวนะฮะ นี่ทุกคน อันนี้ต้องเอาไปเชื่อมอีกไหมครับแม่
ต้องไปเชื่อม
ต้องไปเชื่อมค่ะ
ไปเชื่อมอีก
ไปใช้ได้ต้อง
อ่ะแต่เรามาลองชิมแบบสดๆดูนะฮะ
เชื่อมก่อนอร่อย
มันหนุบอะ มันหนุบหนุบอร่อย อยากเอาไปเชื่อม อร่อย มันคือความฟินนะเวลากินลูกชีสลูกจากอะแล้วเวลาเรา ขอไอติมเราก็ใส่เยอะๆโอ้แต่กว่าจะได้สักถุงนึงเนี่ยมัน
ทำของหวาน ทำของหวานอร่อย ชิม
ใช้เวลานานนะ ฮะ
ใช่ไหม
มันก็จะยังมีความจืดๆอยู่ มันยังไม่
จืด ต้องทำเชื่อมก่อน
แต่
เชื่อมกะทิน้ำตาล
คันลิ้นนิดหน่อยๆนะ เพราะว่าต้องไปเชื่อมก่อนไหม
จ้ะ
ต้องไปเชื่อม
อ๋อมันจะคันลิ้นนิดๆนะทุกคนนะ
ไปล้างอีกล้างอีกที
ต้องเชื่อมมันจะไปต้มอีกเจ้าไหม
อ๋อต้องไปล้างอีกทีนึงใช่ไหมครับ
ไปเชื่อม
มึงจะไปล่าอีกน้ำหนึ่ง
ไปล้าง
วันนี้คันลิ้นเลยนะทุกคน สาเหตุที่เรียกลูกต๋าวว่าลูกชิดรู้ไหมทุกคนเกิดจากอะไรครับ เนื่องจากเขามีเม็ดใสๆเรียงอยู่ติดกันชิดกัน3เม็ดครับ คนโบราณก็เลยเรียกว่าลูกชิดนั่นเองครับ
จะบอก
เฮ้ยทุกคนเอาจริงคันนะ
ทาน
ขนาดต้มมาแล้วยังคันเนี่ยรู้สึกคันยุบยิบยุบยิบในมือเลยนะฮะ แค่จับอะ
มันดิบ
อันตรายมากอยู่เหมือนกันนะมาต๋าวเนี่ย นะครับ เวลาซื้อกินแล้วแบบเห็นว่าแพงๆเนี่ยอย่าบ่นกันเลยนะ เพราะว่าทำยากมาก กว่าจะไปเก็บดิบๆก็คันแล้วมาเจอมาต้ม
ต้มอีก
มาตัดมาต้มมาอันนี้อีกเนี่ยคันลิ้นคันมือเลยทุกคน
กว่าจะได้
นะกว่าจะได้ดูดิได้แค่นี้เอง
จะไปต่อกันก็ มันไม่ใช่น้ำ
นี่แม่หลังจากเราบีบเสร็จมาแล้วแล้วเรามาทำอะไรต่อนะครับ
ฮะต้องมาล้างก่อน
ล้าง กี่น้ำแม่
ล้างอู้ตั้งหลายล้าง
หลายน้ำ
หลาย
โอ้โห
อันนี้ก็ พอได้แล้วมันพอกินได้แล้วไม่ทำแบบ
โอ้โหทุกคนกว่าจะได้กินนะฮะนี่เอามาล้างหลายน้ำเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเอาไปเชื่อมอีกใช่ไหมแม่
เชื่อมอีก
เอาไปเชื่อมอีกนะครับอย่างนี้แม่เอาไปขายยังไงครับขาย
ขายใส่ถุงขาย
ใส่ถุงขายเดี๋ยวไปดูที่แม่เขาใส่ถุงไว้นะ
ค่ะนี่จะ
เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วก็แค่เป็นเอยกับเจียม
แม่ขายถุงเท่าไหร่ครับ
20จ้ะ
เฮ้ย
ไปขายลูกค้าเนี่ย30
จริงป่ะ
บาท
จริงไหมเนี่ยแม่
ขายตรงนี้ก็20 บาท
ผมเหมาหมดเลย ผมเหมาหมดเลย20 บาท
ได้ยังนัก
ป้า แล้วกว่าจะได้ โอ้มันเห็นคุณค่านะของการทำอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนี่ยลูกชิดเนาะ
ค่ะ
ลูกชิดนะอันนี้เรียกลูกชิดนะฮะ20 บาทครับโอ้โหกว่าจะได้มานะไหนจะเก็บไหนจะเอามา
ต้ม
ต้มนะฮะก่อนต้มต้องตัดหัวอีกต้มเสร็จแล้วล้างอีกเป็น10น้ำอีกกว่าจะได้แบบนี้
อันนี้ล่างหลายหรอกต้องล่างหลายหรอกก็ได้
โอ้โหสุดยอดมากเลยทุกคนของขนมวัยเด็กหรือผลไม้วัยเด็กที่เราเคยกินกันแต่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าต้นหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็เขามีวิธีการทำยังไงวันนี้พาทุกคนมาได้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าแม็กจะพาไปเชื่อมลูก
ทำ ลูกสาว
มะต๋าวน่ะเป็นห้องอย่างก็
มาเต๋า
มะต๋าวน่ะลูกชิดนะเดี๋ยวคลิปหน้าแม็กจะพาไปเชื่อมลูกชิดแล้วก็เอาไปทำขนมกินกันนะฮะรอติดตามชมนะทุกคนนะคลิปนี้เดี๋ยวแม็กไปแล้วขอบคุณแม่กับขอบคุณพ่อด้วยนะครับสวัสดีครับนี่
ค่ะค่ะ